รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนทริปเที่ยวสองจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามด้วยรถไฟใช้เงินแค่สองร้อยบาทนักท่องเที่ยวต่างชาติเพียบไง I will tell you
เมืองประมงดงโรงงาน
ลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์ ปิดท้ายด้วยที่ตลาดร่มโพ
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
ขอให้สมุทรสาครจง
เจริญ
อำเภอเมืองก็จง
เจริญ
ประเทศไทยของเราก็จง
เจริญ
สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดวัฒนธรรมจังหวัดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเขตจังหวัดสมุทรสงคราม
เห็นนกนางนวลพบหินบินหวนคอยคู่
ทริปนี้นะเป็นทริปที่ปลื้มมากเพราะว่าบรรยากาศที่เรานั่งรถไฟจากวงเวียนใหญ่มาเนี่ยรถไฟของการรถไฟวันนี้เราปรับปรุงและพัฒนาแล้วนะคะสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็เรามาต่อด้วยรถไฟที่ ของบ้านแหลมเพื่อมาที่แม่กลองนะคะก็ยิ่งสะอาดสะอ้าน
เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวจากสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่สู่สถานีรถไฟมหาชัยด้วยรถไฟชั้นสามราคาถูกมากแค่สิบบาทแล้วไปข้ามฟากลงเรือใบตองไปยังฝั่งท่าฉลอมสามบาท
ท่าฉลอมกับมหาชัย จะคิดทำไม
เที่ยวเมืองไทยให้พล็อตจุดตรงนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คว่าเราควรจะต้องมาเที่ยวที่นี่มีไม่กี่เมืองในโลกหรือในประเทศไทยแหละครับที่จะมี การเชื่อมโยงด้วยเส้นทางรถไฟสองฝั่งแม่น้ำอย่างบ้านของเรานะครับ
นั่งรถสามล้อปั่นแบบโบราณไปขึ้นรถไฟบ้านแหลมต้นทางเดินทางสู่ตลาดร่มหุบที่ลือลั่นของเราและโลกณตลาดแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปตลาดแล้วอย่าโมเดินเตลิดอย่าไปที่กับตำรวจเดี๋ยวก็จะติดตาราง
ก็มีที่เที่ยวที่หลากหลายคล้ายๆกันกับสมุทรสาครนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่า ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้มาเที่ยววันนี้อาจจะได้เที่ยวกันน้อยหน่อยแต่ว่าลองดูแล้วก็มาเที่ยวกันอีกครั้งนะครับยังต้อนรับตลอดเวลานะครับเราดูแลสองจังหวัดก็คือสมุทรสงครามและสมุทรสาคร
เป็นการเที่ยวแบบสองจังหวัดสองสมุทรด้วยกันคือสมุทรสาครและสมุทรสงครามปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก
มองท้องถิ่น ดินแดนของเมืองสมุทร
เราใจที่สุดที่ตลาดล้มหุบปกติเนี่ยนักท่องเที่ยวจะถ่ายภาพตอนที่รถไฟเข้าใช่ไหมคะแต่วันนี้ภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปนักท่องเที่ยวนิยมมาทางรถไฟแล้วถ่ายภาพลงไปว่าบรรยากาศของคนที่กำลังถ่ายภาพแล้วก็ของตลาดล้มหุบเป็นยังไงมันให้สีสันกับชีวิตมากขึ้นไปอีก
เป็นผลดียิ่งต่อการท่องเที่ยวชุมชนในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดียามนี้
จะจนหรือมีก็ตามสมุทรสงครามเมืองนี้ยังพอ
สวัสดีครับ <laughs> I have been working in Malaysia for five years, so I'm round about uh, Malaysia, uh, Thailand and Asia, Southeast Asia, and Thailand is maybe my sixth, seventh trip, but first time to this train market.
และที่นี่คือจังหวัดสมุทร
สงคราม
เรามาตั้งไกลเรามาจากสมุทร
สาคร
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าเงินสองร้อยบาทที่ติดตัวมาจ่ายค่ารถไฟจ่ายค่าเรือข้ามฟากรวมถึงกินอาหารแล้วยังเหลือเลยครับ
ขอให้สองสมุทรก้นอ่าวไทยนี้จง
เจริญ
สมุทรหนึ่งคือสมุทร
สาคร
อีกสมุทรหนึ่งคือสมุทร
สงคราม
และการท่องเที่ยวของเมืองไทยก็จง
เจริญ
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้ขึ้นชื่อลือนามสมุทรสงครามแต่บรรพกาลขอลูกขอหลานจงสืบสานต่อไป ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดูช่องห้ากดเลขห้าเป็นอีกทริปเที่ยวที่เข้าท่าของสองจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามนะ <laughs> จะบอกให้
สุขใจกะไรนี่ได้มาเมืองดีสมุทรสงครามเมืองนี้